เดี๋ยวเมย์ลองดูอุ้ย โอ้ย เฮ้ยเด้งแล้วเอ้ยอุ้ยแล้วไปแล้วอุ้ย เฮ้ยนี่ไงอุ้ยปลาตัวใหญ่ ตัวเล็กๆหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะทักทาย FC ทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมี่ค่ะวันนี้ค่ะทุกคนเมย์นะคะมีของเล่นใหม่มาฝาก จะเรียกว่าของเล่นไหมไม่เชิงอ่ะมันคืออุปกรณ์ตกปลานี่แหละ เขาบอกว่ามันคือ อุปกรณ์อ่ะที่เอาไว้แบบว่าดีดแบบวัดปลาอัตโนมัติอ่ะเขาเรียกว่าสปริงตกปลาอัตโนมัติคือเมย์อ่ะไปเจอในเพจหนึ่งซึ่งเขารีวิวไว้มันน่าสนใจนะคะเมย์ก็เลยสั่งมา2อันนะคะจะมาลองดูว่ามันจะวัดปลาให้เราได้จริงไหมนะคะ2อันนี้นะคะเมย์ซื้อมา500 บาทนะคะรวมส่งแต่ว่า <laughs> ทุกคนเมย์เปิดมาเมย์แอบแบบผิดหวังเล็กน้อยอ่ะเมย์รู้สึกว่ามันมีสนิมด้วยอ่ะเก่าๆหน่อยอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะว่ามันเป็นของเก่าเก็บหรือว่าแบบ เขาผลิตเองแบบออกเองแบบออกมือเองหรือเปล่านะอันนี้เมย์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าราคาก็ แอบเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันก่อนดีกว่าว่า มันจะใช้งานได้ผลจริงไหมอันเนี้ยเมย์ไม่ได้ค่ารีวิวนะคะอันนี้เมย์สั่งมาเองนะคืออยากลองให้ทุกคนได้ดูกันนะคะไม่แน่ใจว่ามีใครเคยใช้ไหมแต่ว่าคนที่ยังไม่เคยใช้เดี๋ยว ตามเมย์ไปดูเลยว่ามันจะใช้ได้ผลอย่างที่เขารีวิวจริงไหม ก็จะใช้เป็นคันเบ็ด2คันนะคะเกี่ยวไส้เดือนเร็วสุดนะ อ่ะเดี๋ยวจะไปตกเนี่ย ตรงข้ามบ้านเนี่ย <laughs> พวกปลานิลปลาช่อนอะไรพวกเนี้ย นะโอเคเดี๋ยวตามเมย์มาค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาวางที่ตั้งคันกันก่อนก็คืออันนี้เดี๋ยวเราจะต้องปักลงไปในดินก่อนแล้วก็ค่อยเอาคันวางนะคะอ่ะ โอเค ก็คือวิธีการตรงนี้มันจะงอได้เห็นไหมคะเนี่ย เราก็ ปักลงไปก่อนเลยนี่ ปักลงไปแบบนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ลง ตรงนี้นะคะจะมีตะขอนะคะที่เอาไว้เกี่ยวกับ เหล็กตรงนี้ นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง กดตรงนี้ลงไปก่อน อ่ะเราถึงจะทำการคล้องได้วิธีการก็คือเรากดตรงนี้ลงไป กดลงไปแรงๆแล้วก็ตรงนี้คล้องไว้นะคะ คล้องไว้แล้วก็ เนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นเหล็กยาวๆที่ยื่นออกมาตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาค้ำไว้เนี่ยตรงรูที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย แค่นี้เอง แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเราก็วางคันได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการวางคันนะคะก็ง่ายมากเลยแค่ เห็นปะ เราก็ มันจะมีล็อกตรงนี้นะคะให้เราเสียบด้ามคันเบ็ดแล้วเราก็วางแค่นี้ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเอาไว้คล้องสาย ที่เราสมมุติเราตีเบ็ดออกไปแล้วใช่ไหม เสร็จตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็เกี่ยวคล้องไว้แบบนี้ นะคะเวลาปลามันกินใช่ป่ะมันก็จะดึงตรงเนี้ยแล้วมันก็จะ ทำให้ตรงเนี้ยหลุดออกแล้วก็เด้งวัดเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มันจะใช้ได้ผลจริงไหมเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องเกี่ยวไส้เดือนก่อน <laughs> ปลาอะไรขึ้นอ่ะตึบตับตึบตับตึบตับ อุ้ยไส้เดือนตัวเบเล่มเลย ยุย เห็นไส้เดือนแล้วก็ นึกถึงสปาเกตตี้นะ เรียบร้อย สายตรงนี้เรามาเกี่ยวไว้ตรงนี้คล้องไว้ตรงนี้ นี่ ปลาอะไรอ่ะ มันน่าจะติดแล้วอ่ะ ดูดิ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 คือเมย์มองว่ามันติดแล้วอ่ะแต่ว่ามันไม่ลากไม่ว่ามัน เดี๋ยวเมย์ลองดูอุ้ยลองดูอุ้ยดูอุ้ยดู อุ้ย โอ้ย โดนนิ้วแตก ปลาอะไร อุ้ยมันหลุดอ่ะ ขึ้นมาเฮ้ยไปแล้ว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 ไปยัง เอ้ย เอ้ยติดแล้ววะ ไม่เด้งอ่ะ เอ้ยเอ้ยไปแล้ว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 เด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม น่าจะติดแล้วว่าแต่ว่า เหมือนแบบมันพาเข้าไปติดในหญ้าปะ นี่ไง <laughs> มันพาเข้าไปติดในหญ้าไง มันเลยแบบว่า ทุกคนมันเลยคาอยู่อ่ะ ถ้าเกิดแบบข้างล่างมันไม่มีอุปสรรคอ่ะแล้วปลามันสามารถวิ่งได้อ่ะ ไม่ว่ามันอาจจะเด้งนะอันเนี้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบพาเข้าไปติดหญ้าแล้วก็คาอยู่อย่างเงี้ย ได้อยู่ปลานินปลานินติดแล้ว กลืนอะไรขนาดนี้ดูดิ มันย้อนสายอะดิ มันย้อนสายอะ ติดป่ะ ติดยัง เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเด้งแล้วได้แล้ว ปลาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยแม่งเด้งอ่ะมันเด้งจริงอ่ะทุกคน เนี่ยดูมันเด้งแต่ว่าดินมันอ่อน เด้งแล้วก็ติดเองเลยอ่ะเนี่ยสมมุติมันเด้งขึ้นใช่ป่ะแล้วมันก็จะล็อกคันตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ดีเหมือนกัน <laughs> นี่คือปลานิลนะคะอุ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจริงๆมันมีปลาช่อนด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่เข้ามากินอ่ะมันน่าจะกินไม่ทันปลานิลอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้นี้ดินมันอ่อนไปหน่อยจริงๆอะถ้าดินแข็งหน่อยมันก็จะดีมันก็จะเห็นแบบว่าดีดแบบดีดขึ้นมาเลยอะติดเองเลยอะดูดิ เฮ้ย ปลาอะไรกระโดดวะ เฮ้ยแม่ไปแล้วเว้ยเฮ้ยแม่ไปแล้วเว้ยเฮ้ยแม่ไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันเด้งอ่ะมันเด้งแล้วเฮ้ยติดแล้วอ่ะเฮ้ยปลาช่อนจริงๆด้วย โอ้ยปลาช่อนจริงๆด้วยโอ้ย นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน ติดเลยติดเลยดิ อุ้ยแต่ดินมันอ่อนไปหน่อยเราต้องปักดินแข็งๆหน่อย ดินมันต้องแข็งๆอ่ะ ก็โอเคอยู่นะเพราะว่าบางทีเราแบบว่าทำอะไรเผลอๆอยู่อ่ะ มันก็เหมือนแบบ มันเด้งแล้วมันติดเลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ยเด้งไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ยดึงไหมดึงไหมดึงไหม ไอช่อนแน่ๆเลยไพ่ขึ้นขนาดนั้น ดูดูดู เฮ้ย ไงยังไงยังไง ยังไงยังไง มันติดแล้วหรือเปล่าวะ เอ้ย เอ้ยเด้งแล้วเอ้ย เอ้ยเด้งแล้วเอ้ย ติดปะวะติดแล้วนี่ไงติดแล้วทุกคน เอ้ยนี่ไงอุ้ยปลาตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ นี่ไงโอ้โห ปลาอะไรอะ เฮ้ยปลาอะไรอะปลาหมอเหรอตัวเบลอเลยอะ อุ้ยโอ้ใช้งานได้ดีอยู่นะคะทุกคนคะ นี่มันเด้งเองแล้วมันก็ติดเองเลยอะกลืนเลยอะ วู้ตัวเบลเล่มเลย ทีนี้มาดูวิธีการทำงานนะคะอันนี้ถ้าเราไม่เกี่ยวตรงเนี้ย มันก็คือมันจะ เวลาปลากินมันจะไม่เด้งนะเห็นไหมมันจะมีลวด มันจะมีเหล็กตรงนี้นะคะให้เราอะเกี่ยวสายไปแล้วเวลาการทำงานอะปลามันดึงออกเงี้ย ก็คือมันจะทำให้เหล็กที่มันค้ำกับตรงเนี้ยมันหลุดออกเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่ามันจะทำให้มันเด้งยังไง สมมติว่าปลากินใช่ป่ะเด้ง ขึ้นมาเนี่ยเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเราวัดปลาแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้ามันก็เหมือนติดเองเลยนะคะ วันนี้ได้ปลากินเละ ทั้งปลาช่อนทั้งปลาหมอทั้งปลานิล <laughs> แล้วก็อุปกรณ์อันนี้นะคะเมย์คิดว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ว่าเมย์ว่ามันเหมาะกับปลาที่มันมีขนาดแบบประมาณฝ่ามือหรือปลาที่มันมีแรงดึงเยอะๆอ่ะมันถึงจะเด้งวัดให้เราเองอัตโนมัติอ่ะแต่ว่าปลาเล็กอ่ะถามว่ามันติดไหมมันติดแต่มันแค่ไม่เด้งแค่นั้นเองมันติดทุกตัวนะคะที่เมย์ตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือที่มันติดเพราะว่าอีตรงเนี้ยด้ามคันอ่ะมันล็อกอยู่กับตัวเนี้ยคือมันค่อนข้างแน่นนะแต่ว่าข้อแนะนำก็คือเราต้องหาดินที่มันปักแล้วมันแบบแน่นหรือว่าหาอะไรยึดไว้อีกทีนึงถ้าเกิดเราไปตกปลาหน้าดินใหญ่ๆจริงๆอย่างเงี้ย มันอาจจะไปกับคันเลยก็ได้นะคะ สรุปว่ามันก็โอเคนะเราไม่ต้องนั่งเฝ้าอ่ะเพราะว่าแบบเราเผลอทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันก็เด้งติดเองให้เราเลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มค่าอยู่แต่ว่าราคา ราคาก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่บรรทัดฐานของแต่ละคนนะเมย์ว่ามันก็สูงหน่อยนะคะ รวมส่งแล้ว 2 อัน 500 บาท แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ลองซื้อมาใช้ดูนะ มันก็คุ้มค่าอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่สนุกดี สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ต้องขอขอบคุณที่ติดตามช่องเมมี่ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย